โอเค สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ARMYMINEGOD กับเกม FIFA Mobile นะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาอธิบายรายละเอียด กิจกรรม SCREAM TEAM นะครับผม แต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูนะครับผม เรามาดูก่อนว่ามันมีโทเค็นอะไรกันบ้างนะครับ โทเค็นแรกนะครับก็จะเป็น โทเค็น ลูกกวาดนะครับ ลูกกวาดโทเค็นอันแรกนะครับ ลูกกวาด อันที่สองเขาจะเป็นคบไฟนะครับ แล้วก็มีอีกอันนึงนะครับ จะเป็น เปลือก ลูกกวาดนะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปให้นะครับผม ก็ตามรูปเลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันหน่อยว่ามันมีอะไรให้กันเล่นบ้างนะครับ ในกระท่อมของแม่มดนะมันจะมีให้เล่นเกม skill 3 แมตช์นะครับผม แมตช์แรกอ่ะได้เป็นคบไฟ 75 อันที่2ได้เป็น คบไฟ 75 แล้วก็ลูกกวาด 1 ลูกนะครับ พอเล่นเกม skill ที่ 2 จบเนี่ย มันจะมีให้เลือกว่าจะเล่นแมตช์ หรือว่าจะไปเล่นเกม skill 3 นะครับ ส่วนเกม skill เนี่ยจะได้เป็นคบไฟ 50 กับ ลูกกวาด 1 ลูกนะครับ แมตช์เนี่ยจะได้เป็นคบไฟ 200 กับลูกกวาด 2 ลูกนะครับ ซึ่งผมว่ามันก็เล่นแมตช์ดีกว่าเนาะ พอเล่นเสร็จเนี่ยมันจะมีให้เรารับ 2 อย่างนะครับ คือเป้าหมายประจำวันคือเล่นเกม skill หรือว่าแมตช์เนี่ย ก็คือเล่นเนี่ย3วันเนี่ย จบได้เครดิตนะครับผม ส่วนเล่น 2 วันเนี่ยมันจะได้ กล่องมาสุ่มนะครับ กับแต้ม GSC คูณ 1,000 เลยนะ มาใน ดูของ pass กันหน่อยครับผม พาร์ทเนี่ย เวล1เนี่ยจะได้เป็นสายเติมนะโบยเรเดียนะครับ แล้วก็อันอื่นเดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูนะ ก็มีได้ลูกกวาดโคมไฟปนๆกันไปนะเงิน ชิ้นส่วนถ่ายทอดนะครับ ส่วนเวล15ของสายเติมนะครับ จะได้เป็นอาดามาตาเล่นะ ส่วนสายฟรีได้เป็น ดาซิวานะครับ ของบวกนะครับ มาส่วนในกิจของการแข่งขันของแม่มดนะครับผม มันจะมีอะไรบ้างครับ มันจะมีให้เล่นต่อวันนะครับ คือ 5 ครั้งเล่น VA ต่อวัน 5 ครั้งนะครับ ถ้าชนะเนี่ยได้ Star Pass 8นะครับ เสมอ 4 แพ้ 2 นะครับ เป้าหมายนะครับ มันอาจจะเป็นอันนี้หรือไม่ก็เปลี่ยนนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกัน มาเนี่ย แล้วก็มีเล่นสะสมนะครับ 2 วันนะครับ คือเล่น VSA เนี่ย 8 แมตช์ได้แต้ม GSC 2,500 นะครับ เป้าหมายประจำสัปดาห์เนี่ย เล่น ขอไปครับทำ100 ลูก ได้ แต้ม GSC กับ แพ็คกับตัวสุ่มนะ ตัวสุ่ม ส่วนเป้าหมายอีเวนต์เนี่ย เล่น 55 เกมได้ครบไฟนะครับ ก็เล่นวิดเอเนี่ยวนไป55 แมตช์ใน 14 วันก็แบ่งทำก็ได้ไม่ก็ถ้าใครขยันก็ทำวันเดียว มาในส่วนของอัญเชิญวิญญาณนะครับ จะมีอะไรบ้างมันจะใช้ ลูกกวาดในการเปิดนะครับ เปิดฟักทองพวกนี้เนี่ย มันก็จะมีลุ้นพวกเนี้ยแล้วก็ มันจะมีของได้ประจำวันด้วยนะครับ เป็นนักเตะบาโร่นะครับเงิน 50,000 skill boost สุ่มรับนะครับ สุ่มรับ skill boost นะ พอเราสุ่ม เนี่ยมันก็จะมีให้รับรางวัลเนี่ย ให้รับรางวัลก็ อันแรกเนี่ยใช้1 2 3 4ก็เรียงกันไปครับเหมือนกิจกรรมฤดูร้อนเลยนะครับผมที่ว่า ใช้สุ่มแล้วก็แลกเนี่ยมีนักเตะพวกพาเลตเอเซ่พวกเนี่ย สุดท้ายใช้140ได้ 2,500 ถ่ายทอดการฝึกนะ ส่วนนี้อ่ะมันจะเป็นการใช้ห่อลูกกวาดเนี่ยในการแลกลูกกวาดนะ ใช้5ห่อแลก1ลูกกวาดนะครับ เนี่ยแล้วก็เนี่ย ที่สุ่มครบ6ครั้ง เรียกรับนะครับมีลูกกวาดกับคบไฟนะ ส่วนมาในของบ้านผีสิงนะครับมันจะเป็นการ เดินแต้มนะครับเดินแต้ม เนี่ยเดินแต้มครั้งแรกก็ใช้50ได้ 50,000นะครับ ก็ถ้าอยากให้ผมคำนวณแต้มว่าใช้เท่าไหร่ไปตัวไหนเนี่ยก็คอมเมนต์มานะครับ ส่วนเนี่ยมันจะได้นักเตะ94 95 96นะครับ ส่วน98เนี่ยผมแนะนำเลย1ตัวเนี่ยผมไปดูมาแล้วคายวอลเกอร์ปีเตอร์แบ็กซ้ายของเซาท์แฮมป์ตันนะครับ ไปดู stat มาแล้วนะก็ถือว่าดีอยู่นะครับแล้วก็ดันมาได้99เดินมา99เสร็จเดินมา102เนี่ย เฮเลโลนะครับผมแนะนำเหมือนกันนะตัวนี้ ถ้าใครมีตังก็เดินมาได้นะครับตัวเนี้ย ส่วนถ้าเราแบบเดินอ่ะมันจะมีให้สุ่มด้วยนะครับรางวัลเบ็ดเตล็ดนะ มีพวกแต้ม GSC รูปโปรไฟล์พวกเนี้ย skill boost เงินแล้วก็แพ็คนักเตะนะ การถ่ายทอดการฝึก ก็สำหรับการอธิบายกิจกรรมทีมนะครับก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม